เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเอง Ratcha วันนี้อยู่เกม Blue Archive กับช่วงจัด tier list ตีบอสก็วันนี้เราจะมาจัด tier list ตีบอส อะไรนะไคเทนนะก็ผมขอเรียกสั้นๆว่าบอสซูชิแล้วกันนะแล้วก็วันนี้เราเอา อาซึสะมาเป็นตัวละครหน้าปกเลยนะแล้วก็เหมือนเดิมผมก็จะวาง tier list เอาไว้ให้นะก็ ฝ่ายต่อจัดการด้วย นี่แหละ ก็จะเห็นได้ว่ามี S A และก็ B ตามลำดับนะก็ดีที่สุดคือ S รองลงมา A แล้วก็ใช้ได้คือ B ส่วน C D E ก็จะเป็นแนวเอาไว้เสริมนะ พวกนั้นก็จะเป็นตัวที่ถ้าคุณไม่มีก็เอามาใช้ได้ก็เรียงตามนี้เลย ผมเรียงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เอาละ ก็ผมจะบอกก่อนเลยว่าตัวละครอย่างฮินะชุดว่ายน้ำแล้วก็อิโอริชุดว่ายน้ำผม น่าจะไม่ได้เอามาใส่ในคลิปนี้นะเพราะว่า ผมไม่มีอะไรมา ผมไม่ได้หาข้อมูลเลยนะสองตัวเนี้ยแต่ติดแน่นอนอะติดอันดับ S แน่นอนเอาละ เราไปดูตัวละครตัวแรกกันเลยดีกว่าไปกัน เอาละครับก็มาอยู่ตัวละครตัวแรกก็คือซูบกิทำไมผมถึงเอาซูบกิมาล่ะเพราะว่าซูบกิเป็นตัวละครสายแท้งที่เหมาะสำหรับการตีบอสนี้อย่างมากก็บอสซูชิอ่ะมันเป็นพื้นที่เปิดโล่งแล้วก็ มอนมันมีถึง5ตัวนะ ถ้าไม่มีอะไรกำบังเลยก็ ฝั่งเราอาจจะแย่ได้ก็เลยต้องมีแท้งนะอย่างน้อยๆในทีมนึงก็ต้องมีแท้งตัวหนึ่งนะก็ถ้าพูดถึงแท้งที่เก่งที่สุดในเกมนี้ก็ต้องเป็นซูบกิ ก็ด้วย skill นี้เลย เพิ่มค่าป้องกัน 40.7% เป็นเวลา 30 วินาทีและยั่วยุศัตรูในรัศมีก็คือ ยั่วยุได้ทั้งทีมของฝั่งตรงข้ามทั้ง5ตัวเลยนะมายิงซูบกิตัวเดียวพร้อมกับ skill รองที่ทำให้ลด damage ความเสียหายได้นะ ขณะ reload กระสุน บวกกับ skill นี้ถ้าต่ำกว่า 30% เมื่อไหร่ก็จะ heal กลับมา เกือบเต็มหลอดเลยแหละ ก็จะเป็นตัวละครสายแท้งที่ดีที่สุดในเกมนะ ก็ ตัวแรกผ่านไปไปดูตัวที่2กันดีกว่า ตัวต่อมาก็คืออาซุสะก็เป็นตัวละครที่ผมอวยที่สุดนะด้วยความที่นางเป็นตัว damage ที่แรงที่สุดในตอนนี้ของเกมเลยก็คือสร้างความเสียหายถึง 1,704% ก็ ใช้ค่าคอร์ส5เป็นตัวละครที่เอาไว้ยิงบอสแดงและทุกตัวในเกมนี้นะครอบคลุมทุกจักรวาลจริงๆบวกกับค่านี้อะไรล่ะค่า skill นี้สร้างความเสียหาย 380% ของค่าโจมตีให้กับศัตรูหนึ่งเป้าหมายทุก 30 วินาทีและลดค่าป้องกันลงอีก 20 ทำให้โดน damage แรงขึ้นบวก skill ultimate ที่แรงถึง 1,700 ก็แน่นอนว่าขั้นต่ำๆก็ต้องเป็น2หลอดนะ เอาละไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า เอาละครับก็มาอยู่กับตัวละครตัวที่3แล้วนะก็คือชุนตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครที่ ปกติผมก็ว่าเป็นตัวละครที่ลง PVP อย่างเดียวนะ แต่ในที่สุดก็สามารถเอามาใช้ที่อื่นได้แล้วนะ ก็คือตีบอสซูชิไงล่ะ ก็ด้วย skill นี้เลย เพิ่มความเสียหาย 113% ระยะยิง บวกอีก 24 แล้วก็ค่า crit อีก 42 ของการโจมตีทั่วไปและลดความเร็วโจมตี ก็คือเอามานอนยิงธรรมดาเนี่ยแหละ ยิงธรรมดาก็แรงแบบสุดๆแล้วอ่ะ บวกกับนี่มาถึงก็ใช้ skill ได้เลย เรียกได้ว่า เปิดมาก็แทบจะทำ damage ได้แรงที่สุดในทีมตอนนี้เลยนะ นี่ skill นี้ผมก็อัพไว้นะ ค่าโจมตีของเป้าหมายขนาดกลาง ไอ้พวกชูชินี่ขนาดกลางนะ แต่พอรวมร่างเป็นตัวใหญ่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ตอนเป็นชูชิอ่ะก็ยิงได้แรงแรงมากเลยแหละ 83% เลยนะ เอาละไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า โอเคครับ ก็มาอยู่ตัวต่อไปที่ผมแนะนำก็คือเซริกะ จะเห็นได้ว่าผมไม่ได้ปั้นเลยนะ เพราะว่า ผมยังเก็บเศษไม่ครบเลยเนี่ยไข่ก็เศษหนึ่ง ให้ได้ 3 ดาว ผมคิดว่าถ้า 3 ดาวเมื่อไหร่ผมค่อยปั้นนะ ก็ถ้าจะใช้ตีบอสก็คือ 3-4 ดาว เซริกะจึงเหมาะเป็นตัวที่เหมาะสำหรับตีบอสแดงได้ทุกตัวในเกมนี้นะ ด้วย skill reload กระสุนทันทีและเพิ่มความเสียหาย ถือว่าแรงมากเลยนะ แล้วก็ใช้ค่าคอ2สำหรับการ วน skill ให้กับเพื่อนๆได้นะ เป็นตัวละครที่ผมไม่ได้พูดมากเพราะว่า เนี่ยเห็นไหมเลเวล 1ใช้งานจริงก็แทบจะไม่ค่อยได้หยิบอะแต่ ผมเคยเอาไปลองใช้อยู่ก็ ดีเลยแหละ ถ้าเอาไปตีบอสก็ต้องดีแน่เลย เอาล่ะไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า มาถึงตัวต่อไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่อยู่ใน tier A นะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นกึ่งกึ่ง A กับ S นะ เพราะว่า อารุเนี่ยเป็นตัวละครที่มี damage ค่อนข้างแรงเลยนะ เป็นการยิง 315% 1 ตัว แล้วก็หลังจากนั้นก็โดนระเบิด damage ระเบิดอีก ถือว่าแรงมากเลยนะ ถ้าอัพจริงๆเนี่ย ก็ขึ้นไปเกือบ 500% ได้เลยนะ ถ้าอัพเต็มอ่ะ ผมก็เลยคิดว่าอารุเนี่ยก็เหมาะสำหรับเอาไปตีบอสเลยแหละ น่าจะอยู่ tier S เกือบจะได้อะนะ เอาละ ตัวสุดท้ายของ Striker แล้ว ต่อไปเราไปดู ของ Special ดีกว่านะ เอาละครับ ก็มาอยู่กับตัวละครฝั่ง Special ตัวแรกแล้วนะ ก็เรียกได้ว่าพระเจ้าของเกมนี้เลยก็ว่าได้ก็คือฮิบิกิเป็นตัวละครครอบคลุมจักรวาล หรือว่าเทพเจ้าของ Blue Archive ก็ว่าได้ ด้วย skill สร้างความเสียหาย 451% ของค่าโจมตี ในรัศมีวงกลม 5 วงนะ แรงโคตรโคตร ก็แนะนำว่า ถ้ามีบอสแดง หรือว่าตีบอสอะไร แค่เอาฮิบิกิมาทีมก็จะง่ายขึ้น 3 เท่าอะนะ เอาละไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่านะ ตัวต่อมาก็คือโคทามะก็จะเป็นตัวละครที่อาจจะดูธรรมดาไปหน่อยนะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ 1 ดาวตั้งแต่เกิด แต่ตอนนี้ผมอัพขึ้น 3 ดาวเพื่อเอา skill นี้ เพิ่มค่าโจมตีของฝ่ายเรา 15% บวก damage เข้าไปตรงๆเลยนะ ก็ของที่ใช้ก็ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่แหละ ก็แนะนำว่า 3 ดาวก็พอแล้วสำหรับโคทามะนะ ไม่ต้องไปปั้นหรอก4ดาวอ่ะ ก็แล้วแต่คนนะ แล้วก็ไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า ตัวต่อมาก็คือเซรีนะก็เป็นตัวละครสาย special ที่ heal ได้แรงมาก แล้วก็ใช้ค่า cost แค่ 2 เอาไว้วน skill ให้เพื่อน บวกกับ skill ติดตัวอยู่ไหนนะ นี่ skill ติดตัวเพิ่มค่าทักษะอีก 22.4% เรียกได้ว่าโยนกล่อง heal ทีนี้อาจจะเต็มหลอดเลยก็ได้นะ แนะนำให้อัพให้ถึง 4 ส่วนดาวก็ 3 ดาวนี่แหละ ไม่ต้องเยอะหรอก เอาละครับ ก็มาอยู่ในช่วงการจัดทีมนะ ก็ผมคิดไว้แล้วแหละว่าจะมีทีม 3 ทีม เอาไว้ให้เลือกใช้กัน หรือว่าใครจะจัดอีกแบบนึงก็ได้ แต่ผมวางไว้ 3 ทีมที่ผมจะวางกัน ก็คือทีมแรกก็จะเป็น ซึบากิ ซึบากิเอาไปไว้แท้ง เอาไว้รับ damage ด้านหน้าสุด
意外と快適。あら？
ชุนอยู่หลังสุดเพื่อทำ damage แนวหลัง
何か問題か？問題でもありましたか？
ตรงนี้ ที่จริงควรจะเป็นฮีน่านะ ไม่ใช่ควรจะเป็นอะที่จริงตรงนี้คือฮีน่าเลยแหละแต่ผมเอาซิฮิเมะมาใส่ไว้ก็เถอะ
問題でもありましたか？問題でもありましたか？問題でもありましたか？
เดี๋ยวผมแปะรูปฮีน่าไว้แล้วกัน แปะ แล้วก็อิซุมิด้วย แปะรูปไป แปะเลย ก็มี
問題でもありましたか？
ฮีน่าชุดว่ายน้ำ แล้วก็อิซุมิชุดว่ายน้ำนะ สามตัวนี้ก็ สามตัวเนี่ยก็คือชุน ฮีน่าแล้วก็อิซุมิเนี่ยจะเป็นตัว damage หลัก ส่วนซึบากิก็จะเอาไปแทงด้านหน้า ตัวสาย special จะมีเซรีนากับฮิบิกิ ก็ทีมแรกผมแนะนำอย่างนี้นะ ส่วนทีมที่2ที่ผมจะใช้ก็จะเป็นนี่เลย สุดยอดอภิมหาวง ก็เอมินี่แทงครอบจักรวาล อารุ อาคาริ มุสกิ 3 ตัวนี้มัน skill วงกว้างอยู่แล้ว เรียกได้ว่าแรงอยู่แรงแล้วก็กว้างด้วย ส่วนมาชิโร่นี่ก็ทำ damage พอได้นะ เพราะว่าเอาไว้ลดการหลบหลีกของศัตรูได้อยู่ เอาล่ะ แล้วก็ทีมสุดท้ายของวันนี้ก็คือทีมนี้ก็จะใช้ยูกะที่เป็นตัวแท้ง แล้วก็ให้ชิโรโกะนี่ทำ damage ตัวเดี่ยว เพราะว่าบอสมันจะกลายเป็นตัวใหญ่แล้ว แล้วก็อาซึสะเนี่ยแหละ ตัวยิงบอสถล่มเลย พอมันกลายร่างเป็นหุ่นยนต์เมื่อไหร่อาซึสะจะทำ damage ได้แรงเวอร์มากกับเซริกะที่วน damage ได้เรื่อยๆ
何？ちょっと待ってて。
ก็บวกกับโคทามะที่ทำให้ 3 ตัวนี้ได้ damage ที่แรงเวอร์วัง แค่นี้แหละ ผมว่าเป็นตัวจบบอสที่ดีมากเลย 3 ตัวเนี้ย ไม่ดิ อย่าลืมรับยูกะก็เป็น 4 ตัวที่สามารถจบบอสได้แรงมาก ก็สำหรับวันนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ ไปละ บาย
絶対にからかってるでしょ、先生。まあ別に、心底嫌ってわけじゃないけど。うん、かわいい。
この子、ずーっと会いたかった。